สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแค่แวะฟัง รายการที่จะพาเราไปทำความรู้จักเหตุการณ์สำคัญของชาติไทยอย่างลึกซึ้งครับ
และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่า
ก่อนจะเข้าสู่ศึกยุทธหัตถีเรามาไล่เลียงสถานการณ์ในช่วงนั้นกันก่อนครับ แพรช่วยเล่าภาพรวมหน่อย
ได้เลยค่ะ ตอนนั้นกรุงศรีอยุธยาเพิ่งจะกลับมาฟื้นตัวหลังจากตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าอยู่หลายปีพระนเรศซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชาเคยถูกส่งไปเป็นตัวประกันที่หงสาวดีตั้งแต่ยังเยาว์วัย
และต่อมาทรงเสด็จกลับไทย พร้อมความรู้และประสบการณ์มากมายจากพม่าแล้ว ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วพม่าก็ไม่อยู่เฉยพยายามจะตีไทยกลับคืนหลายครั้งจนในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พม่าได้ส่งพระมหาอุปราชานำทัพใหญ่มาโจมตีไทยโดยตรงนี่คือจุดเริ่มของศึกยุทธหัตถีค่ะ
จุดไคลแม็กซ์ของเหตุการณ์คือการที่พระนเรศทรงท้าดวลพระมหาอุปราชาบนหลังช้างศึกนี้เกิดขึ้นที่ไหนครับ
ที่ทุ่งภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันพระนเรศทรงขี่ช้างพลายพุทรากระแทกขึ้นสนามรบพร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรสซึ่งอยู่บนช้างอีกเชือก
บันทึกพงศาวดารระบุว่าช้างของพระนเรศพุ่งตรงเข้าชนกับช้างของพระมหาอุปราชาโดยตรงพระนเรศจึงทรงตะโกนท้าทายให้รบกันตัวต่อตัวถือเป็นยุทธหัตถีหรือการประลองฝีมือระหว่างกษัตริย์
ใช่ค่ะเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยเกียรติศักดิ์ศรีและความกล้าหาญไม่มีใครแอบโจมตีไม่มีกลอุบายแค่กษัตริย์สองพระองค์บนหลังช้างและดาบในมือ
และจุดจบของศึกนี้ก็คือสมเด็จพระนเรศทรงฟันพระมหาอุปราชาถึงสิ้นพระชนบนหลังช้างกลางสนามรบซึ่งทำให้กองทัพพม่าล่าถอยกลับทันที
ใช่ค่ะเพราะชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของการทวงคืนศักดิ์ศรีและเป็นก้าวสำคัญในการรวมชาติไทยให้เข้มแข็งขึ้น
จริงครับแสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถของพระนเรศและยังปลุกขวัญประชาชนให้เชื่อมั่นในชาติไทยอีกครั้งหนึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ
นอกจากนี้ยังถือเป็นการปิดฉากความพยายามของพม่าที่จะยึดครองอยุธยาอย่างเด็ดขาดในช่วงนั้นอีกด้วยเพราะกองทัพพม่าเสียผู้นำหลักไปเลยค่ะ
และแม้จะผ่านมากว่า สี่ร้อย ปีแล้ว เหตุการณ์นี้ก็ยังถูกกล่าวขานและถูกบันทึกไว้ในวรรณกรรมภาพยนตร์ไปจนถึงบทเรียนในโรงเรียน
จริงค่ะและยังมีการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศขึ้นหลายแห่งทั่วประเทศเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
เหตุการณ์ยุทธหัตถีไม่ใช่แค่การชนะศึกครับแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความเที่ยงธรรมและการยืนหยัดเพื่ออิสรภาพของชาติ
และยังเป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจพวกเราว่าการเป็นผู้นำต้องใช้สติปัญญาและคุณธรรมควบคู่กับความกล้า
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในแค่แวะฟังตอนหน้ากับเรื่องราวสำคัญอีกหน้าหนึ่งของแผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ